เป็นคำสั่งของพระเจ้าที่บอกว่าคือให้ผู้ชายเท่านั้นไม่อนุญาตให้ผู้หญิงขึ้นพี่น้องจะสังเกตว่านี่คือคำสั่งคำสั่งนี้เป็นคำสั่งที่มาอย่างทุกคริสตจักร พระคำของพระเจ้าวันนี้มาจากหนังสือ1ติโมธีหรือ1ติโมธีบทที่2ข้อที่8ถึงข้อที่14เรื่องที่ผมได้รับมอบหมายวันนี้ผมคิดว่าหลายคนคงไม่เคยได้ยินมาก่อนหรือพี่น้องบางคนอาจจะเคยได้ยินมาบ้างแต่ก็ไม่ได้ทราบถึงรายละเอียดเรารู้แต่ว่าผู้หญิงในที่ประชุมเราจะพบว่าที่คริสตจักรของเราไม่มีผู้หญิงขึ้นนำในการนมัสการแม้แต่คนเดียวแต่ขณะเดียวกันสำหรับประสบการณ์ของท่านหลายคนที่เคยผ่านคริสตจักรในความเชื่ออื่นๆมาอาจจะเคยพบว่ามีสุภาพสตรีมีผู้หญิงที่ขึ้นนำในการนมัสการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสอนการอธิษฐานการนำเพลงหรือแม้กระทั่งอื่นๆอีกหลายสิ่งหลายอย่างท่านเคยมีคำถามอย่างนี้ไหมครับว่าทำไมของเราไม่มีผู้หญิงที่จะขึ้นมานมัสการพระเจ้าข้างบนสำหรับเราทั้งหลายที่เป็นคริสตจักรของพระคริสต์มีหลายท่านที่รู้สิ่งนี้คือเราไม่เคยทำเลยแต่เราไม่รู้ว่าเหตุผลคืออะไรทำไมเราถึงไม่อนุญาตให้ผู้หญิงขึ้นมานำในที่ประชุมที่ผมกำลังพูดผมหมายความว่าผู้หญิงที่พระเจ้าสร้างมานั้นพระองค์มีวัตถุประสงค์พระองค์มีเป้าหมายเฉพาะเจาะจงต้องบอกพี่น้องอย่างนี้ก่อนว่าผู้หญิงไม่ได้ด้อยกว่าผู้ชายผู้หญิงไม่ได้มีศักดิ์มีสีหรือต่ำกว่าผู้ชายแต่อย่างใดในสายพระเนตรของพระเจ้าไม่ว่าชายหรือหญิงมีความเท่าเทียมกันแต่เรากำลังพูดถึงบทบาทหน้าที่ที่พระเจ้าทรงสร้างไม่เหมือนกันครับเพราะว่าเมื่อเราได้รับหน้าที่ให้เป็นผู้ดูแลเรื่องบางเรื่องเราจะต้องดูอย่างละเอียดแต่ถ้าเป็นเรื่องที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเราเราจะไม่ก้าวก่ายกำลังอธิบายว่าบทบาทหน้าที่ของแต่ละคนที่พระเจ้าได้ทรงให้เราทำหน้าที่แต่ของเราไม่ให้บกพร่องและเราไม่ไปก้าวก่ายเราไม่ไปล่วงล้ำเราไม่ไปก้าวล่วงภาระของผู้อื่นพี่น้องครับเรื่องนี้ในยุคแรกนั้นไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยแต่ว่าหลังๆมานี้เราเห็นว่าบทบาทหน้าที่ของผู้หญิงเริ่มเปลี่ยนไปในสังคมในอารยธรรมในขนบธรรมเนียมประเพณีอาจจะเป็นไปได้ว่าเรื่องเหล่านี้มีการเรียกร้องสิทธิ์ของสตรีว่าสตรีนั้นมีความเท่าเทียมกันกับบุรุษบุรุษทำอะไรได้สตรีก็ทำได้เหมือนกันนี่คือสิ่งที่โลกเขากำลังเรียกร้องการเรียกร้องนั้นคลืบคลานเข้ามาในคริสตจักรเนื่องจากความไม่รู้หรือรู้เท่าไม่ถึงการหรือการที่ไม่เข้าศึกษาต่อน้ำพระทัยของพระเจ้าวัฒนธรรมนี้เริ่มคลืบคลานเข้ามาในคริสตจักรพี่น้องครับผมอยากจะบอกอย่างนี้ก่อนว่า ในยุคเริ่มต้นเมื่อเปาโลได้กำชับเราจะพบว่าเปาโลสั่งบอกว่าผู้หญิงไม่อนุญาตให้ผู้หญิงมีอำนาจเหนือชายแล้วก็จะมีข้ออีกหลายข้อที่บอกว่าพระเจ้าไม่อนุญาตให้ผู้หญิงพูดในที่ประชุมแต่ให้นิ่งเสียวัตถุประสงค์ของพระเจ้าสร้างนั้นชัดเจนครับทั้งชายและหญิงนั้นล้วนแต่มีบทบาทที่ต่างกันชายทำในสิ่งที่หญิงทำไม่ได้ดีหญิงก็จะทำในสิ่งที่ผู้ชายทำได้ไม่ดีนั่นเป็นเพราะว่าพระเจ้าสร้างมีวัตถุประสงค์ที่ต่างกันมีหลายคนพูดอย่างนี้ครับว่าสมัยก่อนนะใช่พระเจ้าไม่ได้อนุญาตให้ผู้หญิงหรือพระเจ้าทรงห้ามแต่คริสตจักรที่อยู่ที่เอเฟโซเพราะว่าติโมเธียวนั้นเป็นนักเทศที่เอเฟโซแต่พระเจ้าไม่ได้ห้ามที่อื่นคาลาเตียมีผู้หญิงที่เก่งกล้าสามารถมีผู้หญิงที่มีความรู้เพราะฉะนั้นพระเจ้าอนุญาตให้ผู้หญิงสามารถสั่งสอนหรือขึ้นมานำการนมัสการได้สิ่งที่เปาโลบอกกับติโมเธียวนั้นให้ติโมเธียวนั้นสอนทุกคริสตจักรว่ามาตรฐานเดียวกันพระเจ้าไม่เคยอนุญาตทุกที่และมีหลายคนก็บอกว่าเดี๋ยวนี้สังคมมันเปลี่ยนไปวัฒนธรรมเปลี่ยนไปความรู้สึกของคนเปลี่ยนไปพระเจ้าอนุญาตเปิดกว้างขึ้นจริงหรือเปล่าพระคำของพระเจ้านั้นถ้าเราไม่ศึกษาอย่างจริงจังไม่ใช่เรื่องที่เราเข้าใจได้อย่างง่ายๆครับไม่ใช่เรื่องที่เราอ่านแล้วทีเดียวสามารถตีโจทย์ได้เลยอาจเป็นไปได้ว่าเราไม่สามารถเข้าใจทุกสิ่งเพราะในพระคำของพระเจ้า2เปโตรบทที่1ข้อ20ข้อ21ข้อนั้นบอกว่าพระคำของพระเจ้าเราจะตีความหมายเอาเองไม่ได้เราจำเป็นต้องมีความรู้ถ้าเราไม่มีความรู้ไปตีเอาตามความคิดของเราจะนำไปสู่ความเข้าใจผิดได้เพราะพระคำของพระเจ้าบอกว่าพระคำของพระเจ้านั้นไม่ได้มาจากความประสงค์ของมนุษย์แต่มนุษย์กล่าวคำซึ่งมาจากพระเจ้าตามที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงให้เขาเขียนหรือเขาพูดนั้น1ติโมธีบทที่2ข้อที่8พระเจ้าบอกว่าให้ผู้ชายยกมือขึ้นคือเปาโลกำลังบอกว่าเปาโลอนุญาตให้ผู้ชายเท่านั้นที่มีสิทธิ์ที่จะขึ้นอธิษฐานหรือทำสิ่งอื่นๆได้ไม่อนุญาตให้เป็นผู้หญิงที่ขึ้นนำคำสั่งนี้สำหรับคริสตจักรทุกแห่งในหนังสือ1ติโมธีบทที่2ฟังข้อที่12ให้ดีๆในข้อนั้นบอกว่าข้าพเจ้าไม่ยอมให้ผู้หญิงสั่งสอนหรือควบคุมผู้ชายแต่ให้เธออยู่เงียบๆเมื่อเราศึกษาจากพระคำของพระเจ้าข้อนี้ไม่เป็นทางเลือกเป็นคำสั่งของพระเจ้าที่บอกว่าคือให้ผู้ชายเท่านั้นไม่อนุญาตให้ผู้หญิงขึ้นพี่น้องจะสังเกตว่านี่คือคำสั่งคำสั่งนี้เป็นคำสั่งที่มาอย่างทุกคริสตจักร1โครินธ์บทที่14ข้อที่33เปาโลกำลังจะบอกที่เมืองโครินธ์บอกว่าสิ่งที่เขาสอนที่เมืองเอเฟซัสที่เมืองคาลาเตียหรือที่อื่นๆนั้นที่ไหนก็ตามสอนเหมือนกันพระเจ้ามีน้ำพระทัยเดียวและพระองค์รู้ตั้งแต่ต้นยันจบตั้งแต่วันสร้างโลกจนกระทั่งสิ้นสุดโลกนี้ไม่จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนในสิ่งที่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าพระเจ้าไม่ต้องให้มนุษย์มาสังคายนาหรือมาเปลี่ยนข้อมูลใดๆที่พระเจ้าให้ไว้เพราะนี่คือพระคำของพระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์สัพพัญญูใน ข้อที่34จงให้บรรดาผู้หญิงอยู่เงียบๆในคริสตจักรเพราะว่าพวกเขาไม่ได้รับอนุญาตให้พูดฟังแล้วเข้าใจได้ไหมครับผมก็ว่าข้อความนี้ก็ไม่ได้ยากอะไรเราเข้าใจได้ที่เปาโลย้ำนักย้ำหนากำชับแล้วกำชับอีกเพราะอะไรเพราะพระเจ้ารู้ครับว่าวันหนึ่งจะมีคนที่ไม่คิดเหมือนกับเปาโลพระเจ้ารู้ครับว่าวันหนึ่งจะมีคนที่มีความคิดที่แปลกออกไปจะมีผู้หญิงบางคนที่อยากจะเป็นใหญ่จะมีผู้หญิงบางคนที่อยากจะใช้ความรู้ที่เขามีอยู่แสดงความสามารถในที่ประชุมเพราะฉะนั้น1โครินธ์บทที่7ข้อที่17คำสั่งนี้มาอีกอย่างไรก็ตามองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงกำหนดสภาพแต่ละคนมาอย่างไรและพระเจ้าทรงเรียกแต่ละคนในสภาพอย่างไรก็ให้เขาดำเนินไปอย่างนั้นข้าพเจ้าสั่งคริสตจักรทั้งหมดให้ทำอย่างนี้พระคำของพระเจ้าชี้ชัดบอกว่าพระเจ้ารู้ว่าวันหนึ่งจะมีหลายคนที่คิดอยากจะมาอยากจะทำในสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงห้ามพระเจ้าก็เลยบอกว่าทุกหนทุกแห่งมีคำสั่งเดียวห้ามหญิงขึ้นและมีอำนาจเหนือชายไม่ว่าจะเป็นสั่งสอนนำการนมัสการช่วงหนึ่งช่วงใดก็ตามมาดูพระประสงค์เริ่มต้นเลยครับปฐมกาลบทที่2ข้อที่20ถึงข้อ23สร้างทุกอย่างแล้วรวมทั้งมนุษย์หมายถึงว่าทรงสร้างชายก็คืออาดัมก่อนยังไม่มีผู้หญิงเลยพระเจ้าบอกว่าชายนั้นยังไม่มีผู้อุปถัมภ์ที่เหมาะสมกับเขาชายเนี่ยดีแล้วแต่ว่าดูเหมือนว่าจะไม่ครบดูว่าไม่มีใครสนับสนุนไม่มีใครอุปถัมภ์ไม่มีใครมาช่วยเป็นผู้ช่วยพระเจ้าก็เลยชักซี่โครงของชายนั้นออกมาสร้างเป็นหญิงเพื่อจะให้พี่น้องได้เห็นว่าการทรงสร้างของพระเจ้าพระเจ้าไม่ได้เอาดินก้อนใหม่เข้ามาสร้างเป็นผู้หญิงไม่มีวัตถุประสงค์อื่นมีวัตถุประสงค์เดียวก็คือการทรงสร้างชายก่อนแต่ชายนั้นไม่มีใครสนับสนุนไม่มีใครอุปถัมภ์ไม่มีใครช่วยเหลือในส่วนของผู้ชายที่ทำไม่ได้ชายจะสมบูรณ์ก็ต่อเมื่อมีผู้ช่วยและผู้ช่วยคนนั้นก็คือกระดูกสีข้างของเขาที่พระเจ้าได้ทรงเอามาแล้วก็สร้างเป็นหญิงพระเจ้าให้มีบทบาทที่ต่างกันครับชายพระเจ้าได้ทรงตั้งให้มีบทบาทอะไรบ้างพระเจ้าบอกในหนังสือเอเฟโซบทที่2ข้อ22อันที่จริงเริ่มต้นจากหนังสือ1ติโมธีบทที่2ข้อ13นั่นแหละครับข้อที่เราได้อ่านมาแล้วข้อนั้นบอกว่าพระเยโฮวาทรงสร้างอาดัมก่อนนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมผู้หญิงเป็นผู้อุปถัมภ์ผู้หญิงมีบทบาทในเรื่องของการส่งเสริมชายผู้หญิงมีหน้าที่เดินตามหลังผู้ชายในหนังสือเอเฟโซบทที่5ข้อที่22 23ข้อนั้นบอกว่าเหตุผลที่พระเจ้าได้ทรงให้ชายเป็นผู้นำชายเป็นผู้ที่ออกข้างหน้าเพราะพระเจ้าทรงสร้างอาดัมก่อนกิจกรรมใดๆก็ตามที่เรากำลังทำเพื่อที่จะสรรเสริญพระเจ้านมัสการพระเจ้านั่นคือการประชุมพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าอนุญาตให้แต่ผู้ชายผู้หญิงไม่มีอำนาจในข้อนี้บอกว่าอะไรเพราะผู้ชายนั้นเป็นศีรษะศีรษะหมายถึงอำนาจศีรษะหมายถึงการนำศีรษะหมายถึงการตัดสินใจส่วนในบ้านของเรา สามีผู้ชายเป็นศีรษะของภรรยาเพราะฉะนั้นการที่ผู้หญิงเชื่อฟังสามีหมายถึงว่าเขากำลังเชื่อฟังพระคริสต์เพราะสามีนั้นเชื่อฟังพระคริสต์การตัดสินใจของสามีเป็นการตัดสินใจของพระเจ้าเปาโล เปโตรได้ยกผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นตัวอย่าง ที่จะเป็นตัวอย่างของผู้หญิงที่นี่แม่ภรรยาลูกสาวหญิงทุกคนรวมทั้งคนที่กำลังจะแต่งงานด้วยเราเป็นลูกหลานของซาราเมื่อเราแต่งกายหงิมเสงี่ยมไม่ใช้อำนาจเหนือชายเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าผู้หญิงในหนังสือติโตบทที่2ข้อ3เปาโลได้เตือนติโตหรือติตัสบอกว่าสั่งสอนผู้หญิงในที่ประชุมว่าควรทำอะไรบรรดาผู้หญิงสูงอายุว่าเหมือนกันสอนพวกนางให้ประพฤติความน่านับถือไม่ใส่ร้ายไม่ติดเหล้าแต่เป็นผู้สอนสิ่งดีงามสอนใครครับสอนอบรมหญิงสาวให้รักสามีและบุตรของตนพี่น้องครับสอนได้ครับแต่สอนลูกหลานสอนสตรีด้วยกันผมสรุปว่าพระเจ้าเป็นศีรษะของคริสตจักรสามีเป็นคริสตจักรของครอบครัวผู้ชายเป็นศีรษะในคริสตจักรบทบาทหน้าที่ที่พระเจ้าให้ผู้ชายก็คือความรับผิดชอบต่อคริสตจักรถ้าคุณละเลยไม่ได้ดูแลคริสตจักรพระเจ้าจะให้คุณยืนให้การต่อพระเจ้าเป็นเรื่องที่น่ากลัวครับผู้ชายจึงจำเป็นจะต้องเอาใจใส่ต้องรู้จักน้ำพระทัยของพระเจ้าสามีผู้ชายต้องให้การกับพระเจ้าเองไม่ให้ผู้หญิงมีอำนาจเหนือชายในคริสตจักรในครอบครัวในที่ประชุมทุกแห่งทุกคริสตจักรเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นที่ไหนยุคสมัยไหนคำสั่งนี้มายังคริสตจักรทั่วทุกแห่งแห่งหนพระเจ้าไม่อนุญาตให้ผู้หญิง นำนมัสการพระเจ้าผู้หญิงมีหน้าที่ดูแลส่วนที่เป็นการอุปถัมภ์ชายดูแลลูกหลานทำหน้าที่ของผู้หญิงบทบาทของผู้หญิงมีมากมายทั้งหมดเหล่านี้พระเจ้าบอกว่าผู้หญิงไม่ได้ด้อยกว่าชายชายไม่ได้ดีกว่าหญิงทุกคนมีความเสมอภาคในสายพระเนตรของพระเจ้าคุณทำกับข้าวข้างหลังกับผมยืนขึ้นเทศนาในสายพระเนตรของพระเจ้าเหมือนกันทุกอย่างพระเจ้ารับเกียรติทั้งสองอย่างไม่ว่าบทบาทของสตรีหรือของบุรุษในสายพระเนตรของพระเจ้าพระองค์รับเกียรติเท่ากันขอพระเจ้าอวยพรครับ